บ้านผมอยู่ข้างๆโรงพยาบาลครับท่านประธาน ตั้งแต่ มีการระบาดที่ทองหล่อ จนถึงทุกวันนี้ผมสามารถที่จะกลับบ้าน แล้วมองออกไปข้างนอกเห็นโรงพยาบาลตลอด ตอนที่โควิดระบาดหนักๆสสคนอื่นออกไปไหนไม่ได้ ผมเดินขึ้นไปดูที่ ไอ ซี ยู ครับ ผมสามารถที่จะเดินไปดูข้างหน้าที่ส่วนของ อี อาร์ ได้ตลอดเวลา รู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ผม ไปดูตามโรงพยาบาลที่อยู่ข้างบ้านผม หรืออยู่ข้างหลังบ้านผม การตาย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสาม ชีวิตไม่เท่ากัน ตายคาบ้าน ตายคาเตียง ตายข้างถนน ตายกอง ตายคากอง ปัสสาวะอุจจาระตัวเอง ตายตอนดูคนที่เรารัก เน่า ไปต่อหน้าต่อตา ตายทั้งกลม ตายตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าชีวิตคืออะไร อายุน้อยที่สุดคือสี่เดือนครับที่เสียชีวิต ตายในหน้าที่ แต่ที่น่าเศร้ามากที่สุดคือตายอย่างโดดเดี่ยว ตายแบบไม่ได้ลากัน ตายผ่านโทรศัพท์ ตายผ่านซูม คนที่ไม่เคยโดนแบบนี้นะครับไม่มีทางเข้าใจเลยครับ มันทำให้คนที่เหลืออยู่ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยตายทั้งเป็น ผมเข้าใจดีครับ เพราะผมก็เป็นหนึ่งในนั้น คุณพ่อผมเสียสิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้าวันรัฐประหาร เข้าโรงพยาบาลวันศุกร์ เสียชีวิตวันอาทิตย์ ผมเรียนหนังสืออยู่ที่อเมริกาไม่สามารถกลับมาหาคุณพ่อได้ มีหลายเรื่องที่ยังไม่ได้บอกกัน บอกเกร็ดให้เล็กน้อยสสกาย เมื่อวานพูดว่าหัวหน้าชื่อ อยู่ในรายชื่อความมั่นคงสองห้าสี่เก้าคุณพ่อเสียชีวิตกลับมาผมไปที่ทองหล่อธนาคารของประเทศอเมริกาจะถอนเงินเอามาจ่ายเงินคุณศพคุณพ่อ ไม่ได้ครับชื่อคุณอยู่ในความมั่นคงตั้งแต่ตอนรัฐประหารคมช.แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่สูญเสีย และไม่มีโอกาสที่ได้ลากัน นี่คือ message ที่ผมมีให้เขาผมเข้าใจว่าคุณครับ เพราะผมก็เป็นหนึ่งในนั้น มีหลายสิ่งที่ไม่ได้พูดคุยกัน มีหลายสิ่งที่ยังไม่ได้ลากัน จริงๆคำอภิปรายนี้ต้องให้คุณพ่อ <laughs> คง เฝ้าดูอยู่ เสียชีวิตผ่านซูมล่ำลากันผ่านซูม ผมเข้าใจพวกท่าน ข่าวดีก็คือ เวลาจะช่วยพวกท่านได้ท่านต้องเพิ่งเสียไปเมื่อเสียคนในครอบครัวเสียคุณพ่อคุณแม่ไปไม่เกิน สองสาม เดือน เวลาคือข่าวดีคือเวลามันจะช่วย แล้วสักวันหนึ่งผ่านไป สิบยี่สิบ ปีมันจะกลายมาเป็นพลังให้ท่านมาพูดในสภาเหมือนอย่างผมวันนี้ ข่าวร้ายคือมันจะติดตัวท่านไปตลอดกาล การลบไม่ได้ช่วยให้ลืมจริงๆ ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้ครับ ความรู้สึกคือ ทำไมเราทำอะไรไม่ได้เลย ทำไมต้องเป็นพ่อเรา ทำไมหมอช่วยไม่ได้ นี่คือคำถามที่ค้างกายพี่น้องประชาชนในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะได้คำอธิบาย ในเบื้องหน้า จากรัฐบาล รวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อตอนสิบโมงเช้า ว่ามันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ นายกรัฐมนตรี รัฐบาล ทำอย่างเต็มที่ นายกไม่เคยต้องไปขอวัคซีนใคร วัคซีนมันเป็นของหายาก ทุกประเทศต้องการ วัคซีนเป็นของตลาดผู้ผลิต ไม่มีบริษัทไหนพร้อม โควัคไม่มีประโยชน์ วัคซีนยี่ห้อเดียว ที่มีของและพร้อมจะส่งคือซีโนแวค อันนี้คือคำอธิบายหรือว่าชุดคำอธิบายที่อยู่ในสื่อมวลชนหรือที่รัฐบาลนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงในช่วงการอภิปราย สองวันที่ผ่านมาแต่ผมก็ยังเชื่อว่ายังมีคำถามที่ค้างคาใจคนที่ฟังอยู่ครับ มี คุณหมอคนหนึ่งที่โรงพยาบาลที่ผมเล่าให้ท่านประธานฟัง เขาดูจากมติคอรอมอครับหนังสือพิมพ์มันเขียนอยู่เขาถามผมอย่างนี้ ซีโนแวคซีโนแวคเนี่ยพอมันหารมามันห้าร้อยกว่าบาท ไฟเซอร์ลงหน้าน่าจะไทยรัฐเมื่อไม่นานมานี้มันสี่ร้อยกว่าบาทแล้วทำไมเราไม่ซื้อไฟเซอร์ฮะท่านสส พยาบาลด่านหน้าถามบอกจริงๆเหรอครับ ประเทศไทยนี่ไม่มีโอกาสที่จะได้ไฟเซอร์เหมือนอย่างคนใดคนอื่นเหรอครับ แล้วมันจริงเหรอครับว่าการไม่เข้าโควัคมันทำให้ได้วัคซีนช้าทำไมลาวได้ตั้งแต่มีนาคมอะ ทำไมอินโดนีเซียได้ตั้งแต่เมษายนอะได้แอสตราเซเนกาด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันยังมีปริศนาอยู่เยอะ ว่าความจริงมันคืออะไร ถึงแม้ว่าจะมีสสพรรคผมอย่างสสวายโยและสสวิโรจน์ได้อธิบายพยายามมีชุดอธิบาย รวบรวมความจริง เอาสัญญามาเปิด มีสสพรรคร่วมฝ่ายค้านของผมพูดไปหลายคน แต่มันเป็นการพูดแบบ ประเทศไทยพูดกับโลก จะไขปริศนาให้คนที่เพิ่งสูญเสียไป หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสาม คนได้ต้องเอาเบื้องหลังมาพูดครับ และต้องเอามาว่าโลก พูดกับประเทศไทยว่าอะไร ถ้าเบื้องหน้ากับเบื้องหลังมารวมกันไทยพูดกับโลกว่าอะไรโลกพูดกับไทยว่าอะไรมารวมกันเราจะได้ ไขปริศนาแล้วก็ตอบคำถามให้กับคนที่สูญเสียครอบครัวเป็นล้านล้านครอบครัวหนึ่งล้านสองแสนครอบครัว หนึ่งหมื่นสองพันครอบครัว ที่เขาอธิบายไม่ได้เหมือนอย่างที่ผมอธิบายไม่ได้ว่าทำไมผมไม่สามารถดูแลพ่อผมได้ ทำไมเขาถึงไม่มีวิธีที่จะหาวัคซีนแบบนี้เหรอคุณหมอภูมิพลคุณหมอโรงพยาบาลภูมิพลที่สูญเสียพี่ของเขาไปแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดเขามีวัคซีนไฟเซอร์อยู่เขาน่าจะรอดนะ บุคลากร ที่ผมไปนั่งคุยตอนที่เขานั่งสูบบุหรี่อยู่ครับมวลแรกในรอบ เจ็ดแปด เจ็ดแปด ชั่วโมงที่เขาบอกสสเราหาไฟเซอร์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาไม่ได้เหรอผมนี่ซีโนแวคสองเข็มแล้วผมต้องเจออย่างนี้ทุกวันคุณรู้ป่ะผมอยู่ในห้อง negative pressure มาตลอดตั้งเจ็ดเดือนเนี่ยฝ้ามันขึ้นหมดแล้ว สัปเหร่อที่วัด ถามบอกสส รู้ไหม ตอนนี้เนี่ยนะเอาศพเข้าไปในเตาไม่ต้องจุดไฟเผาเลย เพราะความร้อนมันไม่เคยได้หยุดเลยเผาจนเตาพังจนเจ้าอาวาสต้องซื้อเตาใหม่มาแล้วด้วยซ้ำ